มนุษย์ต่างดาวมีจริง จะกี่ครั้งเราก็พร้อมจะย้ำแบบนี้ แต่พวกเขาเคยมาเยี่ยมเราหรือไม่ ตรงนี้ไม่มีหลักฐาน กับอียิปต์ยุคโบราณ หนึ่งในสมการที่เกี่ยวข้องนั้น จะบอกว่าพวกเขาเคยมาช่วยสอนการสร้างพีระมิด ช่วยสอนการพัฒนาบ้านเมือง แต่เรื่องเล่าพวกนั้น มันไม่ใช่เรื่องจริง มิติที่ 6 คลิปนี้เราจะเล่าถึงคดีสำคัญ การก่อกบฏฮาเร็ม หนึ่งหลักฐานที่ทำให้เราเข้าใจ ความเป็นไปในการปกครองของอียิปต์โบราณ วิจารณญาณรอบนี้ไม่ต้องมี ไอ้ที่ต้องมีก็คือสติในการวิเคราะห์ กว่า 3,000 ปีก่อนนั้นมันเกิดเรื่องอะไร และส่งผลมาจนถึงปัจจุบันแค่ไหน ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคืออะไรกันแน่ ในยุคอียิปต์โบราณ มีตำนานแปลกๆ เล่าถึงเทพโอซิริส ที่นักวิชาการเชื่อกันว่าอาจจะเคยเป็นหนึ่งในกษัตริย์ของราชวงศ์ฟาโรห์ กษัตริย์เทพโอซิริสมีอันต้องสิ้นอายุขัยไปในปีที่ 28 ของการครองราชสมบัติ โดยแผนการที่ถูกคิดออกมาอย่างแยบยลจากไทฟอนผู้เป็นอนุชาหรือน้องชาย ไทฟอนดำเนินการแบบปกปิด เขาลอบเข้าไปในห้องนอนของโอซิริส วัดความยาวลำตัวของพี่ชาย รวมไปถึงความกว้างของช่วงอก เพื่อเติมเต็มแผนการนั้น ไทฟอนสร้างหีบขึ้นมาใบหนึ่ง ตกแต่งมันขึ้นมาอย่างวิจิตรบรรจง ดูทรงแล้วเหมือนจะเอาไปอวดใครๆ ไทฟอนจัดงานเลี้ยงขึ้นมาภายในวัง แล้วก็สั่งให้คนนำหีบใบนี้ไปตั้งแสดงกลางงานเลี้ยง เมื่อแขกทุกคนเข้ามาถึงตัวงาน ได้เห็นหีบนี้ก็อดไม่ได้ที่จะต้องชม มันสวยงามจนใครๆก็อยากรู้ว่าไทฟอนสั่งทำหีบนี้ขึ้นมาทำไม ซึ่งเขาก็ตอบแบบติดตลกไปว่า เจ้าหีบนี้เขาอยากจะมอบมันให้กับใครก็ตาม ที่สามารถเข้าไปนอนได้อย่างพอดิบพอดี มีหรือที่รับแขกจะไม่ลอง ทุกคนทยอยลงไปนอนในหีบกันอย่างตื่นเต้น แต่ผลมันก็เดาได้ไม่ยาก ไม่มีใครลงไปนอนในหีบนั้นได้แบบพอดี จนในที่สุดก็เหลือเพียงกษัตริย์โอซิริส ที่เขาเองก็อยากจะลองลงไปนอนบ้างเหมือนกัน โอซิริสค่อยๆปีนลงไปนั่งในหีบใบนั้น แล้วก็ล้มตัวลงนอน เขาขยับร่างกายจนสามารถเข้าไปอยู่ในหีบนั้นได้แบบพอดิบพอดี ซึ่งมันก็น่าอัศจรรย์ หีบใบนั้น มันมีขนาดเท่ากับตัวของพระองค์ ยังไม่ทันที่กษัตริย์โอซิริสจะได้ลุกออกมาอวดบรรดาแขกในงาน แขกทุกคนก็ต่างร่วมมือร่วมใจ ยกฝาหีบขึ้นมาปิดเอาไว้ไม่ให้กษัตริย์ออกมา แท้ที่จริงหีบนี้ก็คือโลง แขกทุกคนที่แท้ก็คือพวกก่อการกบฏ พวกเขานำโลงพากษัตริย์เข้าสู่ขั้นตอน แปรสภาพพระองค์ให้กลายเป็นมัมมี่ และจากตรงนี้วรรณกรรมตำนานเทพเจ้าอียิปต์ก็ได้เล่าถึงช่วงถัดไปหลังจากเทพโอซิริสหายตัวการตามหาคนร้ายกลับไม่ได้ถูกเร่งรัดเนื่องจากความจำเป็นกว่าคือการต้องหาฟาโรห์พระองค์ใหม่ต้องรีบหาใครที่ดีที่สุดมาให้ได้อย่างไวเพราะอาณาจักรไม่ควรไร้ผู้ปกครอง ศาลศักดิ์สิทธิ์ภายใต้การดูแลของเทพรารับหน้าที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเหล่านี้เขามีตัวเลือกระหว่างเทพเซตกับเทพฮอรัสทั้งสองเป็นเทพผู้แข็งแกร่งไม่มีใครน้อยหน้าใครจะแตกต่างก็เพียงวัยวุฒิของฮอรัสที่ดูจะน้อยกว่าประสบการณ์ของเขาเห็นได้ชัดว่ามีไม่พอแต่เขาก็เป็นถึงรัชทายาทอันชอบธรรมของโอซิริสการแข่งขันชิงอำนาจจึงต้องเกิดทั้งสองถูกทดสอบด้วยความรอบคอบ แต่สุดท้ายศาลศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพราก็ตัดสินใจเลือกให้ฮอรัสขึ้นเป็นผู้ปกครองอาณาจักรอียิปต์สืบต่อไป ตำนานทั้งสองเรื่องนี้มันฟังดูแปลกๆแม้จะถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาที่ต่างกันแต่กลับมีเนื้อหาสอดคล้องกันอย่างไม่น่าเชื่อ ในส่วนแรกนั้นเชื่อกันว่าถูกเขียนขึ้นมาโดยพลูทาโกสนักเขียนประวัติศาสตร์ชาวโรมันเชื้อสายกรีกที่ชาวอังกฤษเรียกเขาว่าพลูทาร์กอีกส่วนเป็นตำนานโบราณที่รู้กันในแวดวงทำให้นักวิชาการโบราณคดีหลายฝ่ายลงความเห็นว่าตำนานเรื่องนี้น่าจะเป็นการถ่ายทอดแบบเลี่ยงบาลีถึงการก่อกบฏรัฐประหารในวังเมื่อครั้งอียิปต์โบราณยังคงยิ่งใหญ่ จากบันทึกหลายจุดที่ถูกพบมันทำให้เรารู้ถึงเรื่องจริงว่าอียิปต์โบราณไม่ค่อยจะมีเรื่องการก่อกบฏครับเท่าที่รู้คือมีเพียงแค่3ครั้งซึ่งก็ถูกบันทึกเอาไว้ค่อนข้างละเอียดทั้ง3ครั้งมีเหตุผลที่แตกต่างกันไปเช่นผู้ปกครองเดิมอาจมีความเข้มแข็งไม่พอบางก็ต้องการฟื้นฟูราชวงศ์เดิม ไม่ก็ฟาโรห์พระองค์เดิมเขาไม่ยอมสวรรคตสักที ผู้ก่อการจะอาศัยฤกษ์ยามช่วงเวลาที่รัศมีศักดิ์สิทธิ์ของฟาโรห์หมดลงส่วนใหญ่จะหมดตอนเลยช่วงอายุ30ปีเนื่องจากฟาโรห์ของอียิปต์ส่วนใหญ่จะได้ทำหน้าที่กันมาตั้งแต่อายุอย่างน้อยช่วงก่อการจะใช้จังหวะก่อนจัดงานฉลองเทศกาลเซตที่หากไม่มีการก่อกบฏอะไรมันก็ควรเป็นช่วงฟื้นฟูรัศมีของฟาโรห์กษัตริย์องค์เดิมแต่ถ้าการก่อกบฏสำเร็จฟาโรห์พระองค์ใหม่ก็จะได้เข้าพิธีสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์นี้แทน เรามาดูกันสักคดีนักประวัติศาสตร์โบราณคดีอียิปต์เขาตั้งชื่อให้กับคดีนี้ว่า คดีกบฏฮาเร็ม ย้อนเวลากลับไปยังยุค 1155 ปีก่อนคริสตกาลเป็นช่วงท้ายรัชสมัยของฟาโรห์รามเมซิสที่ 3 ที่บ้านเราจะคุ้นเคยกันในชื่อของฟาโรห์รามเสส พระองค์เป็นฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ 20 ได้รับการยกย่องให้เป็นมหากษัตริย์องค์สุดท้ายที่มีอำนาจเหนืออาณาจักรอียิปต์ยุคโบราณครองราชย์ยาวนานมาไม่ต่ำกว่า 31 ปีท่ามกลางภาวะการเมืองเศรษฐกิจกับวิกฤตการณ์ภายในที่เริ่มจะขาดสภาพคล่องสาเหตุที่ทำให้พระองค์ดำรงอยู่ในตำแหน่งได้ถึง 31 ปีแม้จะมีปัญหาภายในเกิดขึ้นมากมายมันก็เพราะพระองค์มีดีในด้านการป้องกันครับผู้รุกรานไม่เคยพิชิตอียิปต์ได้ในรัชสมัยของพระองค์ แต่ปัญหาภายในอีกเรื่องที่เกิดขึ้นตามมาก็ได้ทำให้ความมั่นคงในอำนาจนั้น เริ่มเกิดความสั่นคลอน เป็นเรื่องปกติ กษัตริย์มักจะมีชายาจำนวนมาก ราเมเสสที่ 3 ก็เช่นกัน บันทึกบอกว่าพระองค์นั้นน่าจะมีชายาไม่ต่ำกว่า 3 พระองค์ แต่ละพระองค์ก็ล้วนให้กำเนิดโอรสมากกว่าหนึ่ง ที่หากไม่มีอะไรผิดพลาด โอรสที่เกิดกับชายาพระองค์แรก ย่อมต้องได้รับตำแหน่งรัชทายาทนั้นไป ซึ่งนั่นก็คืออามูลเฮอร์เคเพเชฟที่เกิดกับมเหสีตีติ รายละเอียดที่มีไม่มาก บอกเล่าเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิด ในช่วงที่อามูลเฮอร์เคเพเชฟอายุ 15 ปี พระองค์ต้องจากไปด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง ภาพในสุสานวาดไว้ชัดเจน พระองค์ยังทรงพระเยาว์ขนาดนี้ทำให้ตำแหน่งรัชทายาทถูกโอนถ่ายให้กับพระอนุชานามว่าเซเตเพนามุนที่ตอนนั้นมีอายุเพียง 12 ปี เรื่องนี้ได้สร้างความไม่พอใจให้กับมเหสีตีเย นางเป็นมเหสีลำดับที่ 3 ผู้ให้กำเนิดบุตรของราเมซีสที่ 3 มากมายถึง 5 พระองค์ เป็นธิดา1พระองค์ เป็นโอรสอีก 4 พระองค์ โอรสองค์โตชื่อว่าคาเอมวาเซส ประวัติของเขาหายไปเหลือเพียงชื่อที่ถูกสลักบนกำแพง พระองค์ที่ 2 ถูกบันทึกชื่อในประวัติศาสตร์ว่าเพนทาเวเร องค์ที่ 3 ชื่อว่าเมไรอาทุม ที่ฝักใฝ่ด้านการศาสนาจิตวิญญาณ โอรสองค์ที่ 4 ชื่ออัคเคนามุน ที่ตอนนั้นอายุก็น้อยจนไม่อาจจะคาดหวังอะไรได้ มเหสีตีเยมองถึงความไม่เท่าเทียม บุตรคนรองของมเหสีตีตินั้น ดูยังไงก็ไม่เหมาะสมจะได้ครองราชย์ต่อ ลูกชายของตัวเองสีที่ดูเหมาะสม โดยเฉพาะเพนทาเวเร อายุของเขาน่าจะประมาณ 18-20 ปี มีอาวุโสเหมาะสมกว่าเซเตเพนามุนที่มีอายุเพียง 12 ปีเท่านั้น และที่สำคัญ ถ้านางส่งเสริมบุตรคนนี้ให้เป็นใหญ่ และถ้านางทำได้สำเร็จ นางก็จะได้ชื่อว่าเป็นพระราชมารดาของฟาโรห์ที่อยู่เบื้องหลังการปกครองของฟาโรห์พระองค์ต่อไป เหตุผลต่างๆที่เล่ามาล้วนเกิดจากการสันนิษฐานทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีบันทึกอะไรพูดถึงเหตุผลตรงนี้ ส่วนบันทึกที่มีก็จะเป็นบันทึกการพิจารณาคดีความที่ทำให้คนปัจจุบันอย่างเรารู้เพียงว่า เกิดความพยายามลอบปลงพระชนม์ต่อฟาโรห์รามิเสสที่ 3 การลอบปลงพระชนม์ครั้งนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 15 เดือน 2 ของเชมู หรือ 1,155 ปีก่อนคริสตกาล สถานที่เกิดเหตุคือในฮาเร็มของราชวงศ์ทางฝั่งตะวันตกของหอคอย แห่งพระราชวังเบนิเนตฮาบู วันนั้นคือวันฉลองความสวยงามแห่งขุนเขา เกิดเหตุวุ่นวายบางอย่างเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ จากเหล่าผู้ก่อการกบฏที่ได้เซตเอาไว้ เพื่อใช้ในการลอบปลงพระชนม์ต่อองค์ฟาโรห์ คนร้ายลอบเข้ามาประชิดพระองค์ มีดของมันไม่น่าจะทำงานผิดพลาด แต่รามิเซสที่เพิ่งถูกมีดสัมผัสเข้าที่ลำคอ ยังคงมีสติมากพอที่จะร้องเตือนพระมารดา ซึ่งนอกจากพระมารดา ในพิธีจะมีพี่น้องของพระองค์อยู่ด้วยครับ โดยสิ่งที่พระองค์เตือนนั้น พระองค์บอกว่า พวกมันปลุกระดมผู้คนทำให้เป็นศัตรูกัน หวังจะกบฏต่อผู้เป็นนาย โดยประโยคนี้ถูกถ่ายทอดมาจากหัวหน้าหอคอยที่ดูแลจุดพำนักของฟาโรห์ราเมเสสที่ 3 ชื่อเปเบกาเมนซึ่งมาทราบภายหลังว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นเพื่อบันทึกลงในการพิจารณาคดีเท่านั้นครับ ชื่อจริงคืออะไรไม่มีใครทราบ ทราบแค่ว่าเป็นชื่อที่มีความหมายเชิงเหยียดหยามเพราะชายคนนี้คือหนึ่งในผู้ร่วมก่อการกบฏ คาดกันว่าหลังจากราเมเสสที่ 3 ร้องตะโกนจบไปคนร้ายก็น่าจะถูกจับตัวได้ทันทีแต่กับราเมเสสที่ 3 พระองค์ไม่รอด หลังจากราเมเสสที่ 3 จากไปการแต่งตั้งฟาโรห์พระองค์ใหม่ก็ถูกจัดขึ้นทุกอย่างเป็นไปตามความประสงค์ของราเมเสสที่ 3 คือการยกให้บุตรที่เกิดกับมเหสีองค์แรกเป็นฟาโรห์ เซเตเพนามุนขึ้นเป็นฟาโรห์ราเมเสสที่ 4 หลังจากขึ้นครองราชสมบัติราเมเสสที่ 4 เขาไม่ได้รอช้ารับสั่งให้ข้าราชบริพารฝ่ายตนเองเริ่มต้นการสอบสวนคดีลอบปลงพระชนในบันทึกพาไพรัสตุลาการได้บันทึกราชโองการสำคัญนั้นไว้ดังนี้ครับ ในนามของฟาโรห์อุสเซมาเรเมริยามุนบุตรแห่งเรรามิซิสผู้ปกครองแห่งเฮลิโอโพลิสเราขอมอบหมายมนเต็มโตเวดูแลคลังสมบัติเปโฟรเวดูแลคลังคาร่าดูแลทั่วไป พายเบเซเป็นพ่อบ้าน เคเดนเดนนาเป็นพ่อบ้าน บาอันมาฮาเป็นพ่อบ้านเปเอสเวเนเป็นผู้ดูแลตรูเดกเนเฟอร์เพเนนุตเป็นผู้ช่วยฟาโรห์เป็นเสมียนเรเอมฮับเป็นเสมียนหอจดหมายเหตุโฮรี่เป็นผู้คุมทหารราบและพระองค์ก็ทิ้งท้ายว่าส่วนเรื่องกลุ่มราษฎรไม่รู้ว่าใครชักใยอยู่เบื้องหลัง จงไปตรวจสอบ ซึ่งก็ถือเป็นราชโองการที่มอบหมายให้กับบุคคลทุกคนที่พระองค์ได้กล่าวชื่อไว้ทั้ง12คนเป็นผู้รับผิดชอบการสอบสวนครั้งนั้นครับและแน่นอนว่าชื่อตำแหน่งต่างๆที่พระองค์กล่าวไว้ก็คือการให้คนของพระองค์เข้าไปแทนที่กลุ่มทำงานเดิมที่ถือว่าเป็นกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่สุดและก็มีความเสี่ยงที่สุดที่จะเข้ามาลอบปลงพระชนม์พระองค์ด้วย มีผู้ให้ข้อสังเกตราเมเสสที่ 4 นั้นไม่ได้ออกคำสั่งในนามของพระองค์เองแต่กล่าวในนามพระราชบิดาราเมเสสที่ 3 อาจจะด้วยเพราะว่าเหตุการณ์ร้ายเพิ่งผ่านพ้นไปได้ไม่นานและตัวของพระองค์ก็น่าจะยังมีพระบารมีไม่มากพอที่จะสั่งให้ใครไปทำอะไรได้จึงตัดสินใจเอ่ยนามพระราชบิดาเพื่อให้คำสั่งของพระองค์มีน้ำหนักน่าเชื่อถือมากขึ้นผิดกับช่วงแรกก่อนหน้าที่จะได้ข้อสรุปนี้มานักประวัติศาสตร์โบราณคดีเขาเข้าใจไปว่าราเมเสสที่ 3 นั้นอาจจะยังไม่สวรรคตในทันทีแต่อาจจะสวรรคตในเวลาต่อมาจึงทำให้สามารถเอ่ยนามของตัวเองในการออกราชโองการได้จนกระทั่งมีการนำมัมมี่ของพระองค์ไปเอ็กซเรย์ด้วยระบบ CT สแกนนั่นแหละครับถึงได้ทราบว่าบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณคอของพระองค์ร่วมกับแผลที่บริเวณหัวแม่เท้าซ้ายมันไม่น่าจะทำให้พระองค์รอดมาสั่งงานใครได้ไหนจะพบการใช้คำว่าเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แทนการเรียกชื่อของฟาโรห์ราเมเสสในบางจุดคำนี้มันไม่ใช่คำที่ใช้กับกษัตริย์ที่ยังมีชีวิตครับจะต้องใช้กับฟาโรห์ผู้จากไปแล้วได้สถานะใหม่กลายเป็นเทพเท่านั้น จึงทำให้ทุกฝ่ายลงความเห็นร่วมกันว่าบันทึกคำสั่งนี้คือราชโองการของรามเสสที่ 4 ตามที่บอกไว้ข้างต้นนั่นแหละครับ ด้วยความที่เหตุมันเกิดขึ้นในวังชุลมุนแค่ไหนคนร้ายก็ต้องหนีไม่รอดนะครับเพียงแต่ขั้นตอนการจับกุมไม่มีบันทึกก็เลยต้องอาศัยการสันนิษฐานไปเลยว่าคนลงมือเขาหนีไม่รอดผู้ต้องสงสัยอื่นๆถูกรวบตัวทันทีและน่าจะมีการซัดทอดไปจนถึงตัวผู้บงการใหญ่โดยผลการพิจารณาคดีเป็นอย่างไรเราลองมาดูกันครับ ผู้พิพากษาทั้ง12คนตามที่ได้รับมอบหมายหน้าที่การพิจารณาคดีใน3ครั้งแรกพบผู้มีส่วนร่วมในการก่อกบฏเหล่าผู้ให้ความช่วยเหลือก่อการครั้งนั้นล้วนมีความผิดต้องโทษสูงสุดจำนวน28รายโดยรายนามของผู้ร่วมก่อการนั้นได้ถูกตั้งชื่อใหม่ให้เป็นคำเย้ยหยันทุกคนโดยวัตถุประสงค์สำคัญคือไม่ต้องการให้คนเหล่านั้นมีชื่อหลงเหลืออยู่ในประวัติศาสตร์เพื่อไม่ให้ถูกยกไปเป็นวีรบุรุษของฝ่ายตรงข้ามให้พวกมันหายไปด้วยชื่ออันน่าสมเพช อะไรประมาณนั้นครับ จริงๆเราก็ไม่อยากจะพูดถึงชื่อนะครับเพราะว่ามีการบอกไว้น้อยมากแต่ก็ยกตัวอย่างมาสักนิดก็แล้วกันนะครับเช่นเบเบกาเมนหัวหน้าหอท่านนี้แม้จะไม่มีการระบุถึงคำแปลแต่ก็ถูกสรุปได้ว่าเป็นชื่อที่แสดงถึงความน่ารังเกียจในสิ่งที่เขาทำต่อฟาโรห์ผู้จากไปอีกชื่อก็เมเซซูเรหรือที่แปลว่าเทพราเกลียดเขา อะไรประมาณนี้นะครับ ผู้กระทำผิด10รายจากทั้งหมดรวมถึงพระโอรสเพนทาเวเรได้รับอนุญาตให้สำเร็จโทษด้วยตัวเองด้วยข้อความว่าจงทิ้งพวกมันให้อยู่ในที่ที่พวกมันอยู่ และให้พวกมัน จัดการตัวเอง และจงระวังไม่ให้จุดๆๆตรงเนี้ยน่าจะเป็นชื่อที่ถูกทำลายไปจนไม่สามารถอ่านให้รู้ได้ว่าเป็นใครนะครับก็คือจงระวังไม่ให้ใครคนนั้นถูกลงโทษอย่างไม่ถูกต้อง โดยที่จุดๆๆน่าจะหมายถึงบุคคลที่มีศักดิ์สูงกว่าผู้ถูกลงโทษจะเห็นได้ชัดเจนว่ารายนามของผู้กระทำผิดถูกลบออกจากบันทึกไปเลยนะครับส่วนในการพิจารณาคดีครั้งที่4และ5เป็นการลงโทษสมาชิกของศาลเองครับ นั่นหมายถึงกลุ่มที่พิจารณาคดีตอนแรกบางคนถูกพบว่ามีความผิดร่วมครับเนื่องจากถูกจับได้ว่ามีผู้กระทำผิดที่ถูกประหารชีวิตไปแล้วบางคนอาจจะเคยไปพูดคุยอะไรบางอย่างกับเจ้าหน้าที่ที่พิจารณาคดีอย่างเช่นท่านโฮรีซึ่งก็ไม่ทราบว่าท่านโดนลงโทษอะไรบ้างนะครับแต่ก็ทราบมาว่าผู้กระทำผิดนั้นแอบไปพูดคุยกับท่านโฮรีส่วนที่ทราบถึงความผิดก็จะมีท่านพายเซเบและท่านไมทั้งสองท่านนี้เสียหูกับจมูกเลยครับมีอีกท่านที่ไม่ถูกระบุชื่อได้รับโทษเป็นการดุด่าว่าไปพูดเข้าข้างหญิงที่ร่วมก่อการเรียกได้ว่าเป็นการพิจารณาคดีที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากเลยนะครับขณะคณะทำงานยังต้องโทษตามไปด้วยเพียงเพราะว่าไปพูดเข้าข้างกลุ่มผู้ก่อกบฏก็อาจเพราะว่าคดีนี้มันมีความร้ายแรงและเห็นชัดเจนว่าคนร้ายเป็นคนกลุ่มไหนทำให้การพิจารณาคดีมีการตั้งธงเอาไว้ยังไงก็ต้องเอาผิดร้ายแรงกับกลุ่มกบฏนี้อย่าได้มาล็อบบี้ช่วยให้ใครรอดเพราะแค่เถียงแทนผู้ต้องหาเจ้าพนักงานก็ต้องโดนหางเลขไปด้วย ตรงนี้ให้มองเป็นเรื่องของยุคสมัยนะครับ ถือเป็นการศึกษาหาความรู้ว่าสมัยก่อนเขาพิจารณาคดีกันยังไงนะครับ ส่วนมันจะมีผลกับปัจจุบันแบบไหน ตรงนี้มันน่าสนใจกว่านะครับ ผ่านมามากกว่า 3,000 ปี เอกสารการพิจารณาคดีนี้ก็ถูกพบครับ ปัจจุบันเอกสารฉบับนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์อียิปซีโอ หนึ่งในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอียิปต์อยู่ในเมืองตูริน ประเทศอียิปต์ เอกสารนี้จึงถูกเรียกชื่อว่า เอกสารทางกฎหมายของตูริน ที่รู้จักกันอีกชื่อก็คือ เอกสารคดีกบฏฮาเร็ม หรือเอกสารตุลาการของตูริน ที่ถือเป็นหลักฐานเอกสารที่เรียกได้ว่าชัดเจนมากที่สุดในการพิจารณาคดีข้อหากบฏที่เคยเกิดขึ้นเมื่อกว่า 3,000 ปีก่อน และอีกความกระจ่างที่ตามมาคือการไขปริศนาร่างมัมมี่ร่างหนึ่ง ร่างนี้ถูกเรียกว่าบุรุษนิรนามอักษรย่อว่าตัว E เนื่องจากตอนที่พบในปีคริสต์ศักราช 1886 ทีมสำรวจพบร่างนี้จากสุสานเดเอลปารี ถูกเก็บรักษาร่วมกับสุสานกษัตริย์ที่นั่นอยู่ไม่ห่างจากหุบเขาสุสานกษัตริย์มากนัก มัมมี่ร่างนี้ถูกเก็บอยู่ในโลงธรรมดา เขาเป็นใครถึงได้มาอยู่ในที่ของราชวงศ์ที่ 20 ไม่มีการสลักชื่อเสียงเรียงนาม ตามร่างกายไม่พบเครื่องประดับที่บ่งบอกถึงฐานะ มีเพียงสมมติฐานไม่มากของสาเหตุ ว่าร่างนี้อาจจะเคยเป็นบุคคลสำคัญ เพียงแต่ด้วยความผิดอะไรบางอย่าง ถึงได้ถูกจัดการร่างอย่างไม่ถูกไม่ควร ไม่พบร่องรอยของการเจาะ เพื่อนำอวัยวะภายในออกไปจากร่าง เหมือนเขาจะถูกทำเป็นมัมมี่แบบไม่ใส่ใจ สีหน้าของเขาแสดงถึงอาการเจ็บปวด ราวกับถูกอะไรบางอย่างรุนแรง ไม่ก็กินอะไรที่มีพิษร้ายแรงเข้าไป การคาดเดาตอนแรกนั้นมองว่าบุรุษนิรนามอีท่านนี้ เขาอาจจะเป็นเจ้าชายจากต่างแดนสักพระองค์ที่ต้องมาจบชีวิตเพราะการเดินทาง ไม่ก็อาจจะเคยเป็นนายทหารสักคนที่ต้องจากไปตอนช่วงออกรบต่างแดน ร่างมัมมี่ถึงได้ทำไม่เรียบร้อยเหมือนคนอื่น เพราะว่าขาดแคลนผู้เชี่ยวชาญในการจัดการระหว่างทาง ซึ่งภาพถ่ายมัมมี่ร่างนี้ คงต้องไปหาดูกันเอาเองนะครับ ค้นข้อมูลมาให้ขนาดนี้ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคลิปนี้มันติดเหลือง มันจะเสียกำลังใจมากกว่าครับ หลังจากคาดเดากันไป สมมติฐานใหม่ก็เริ่มถูกตั้ง บางทีนี่อาจจะเป็นเจ้าชายเพนทาเวเร หนึ่งในตัวจักรสำคัญของการก่อกบฏ แต่ทุกอย่างก็เป็นเพียงการคาดเดา จนย่างเข้าปีคริสต์ศักราช 2012 บุรุษนิรนามอักษรย่อตัว E ร่างนี้ ก็ได้ถูกนำไปเข้ากระบวนการตรวจ DNA เพื่อเปรียบเทียบกับของฟาโรห์รามเมซิสที่ 3 ผลการจับคู่ DNA พบว่าตรงกันมากกว่าครึ่งเลยครับ หมายความว่าสมมติฐานที่ 3 นั้นอาจจะถูกต้อง นี่คือร่างของเจ้าชายเพนทาเวเร โอรสผู้คิดการใหญ่ของมเหสีติเย ที่ถูกลงโทษตามสิ่งที่เขาเกี่ยวข้อง นักวิชาการบางท่านมองว่า บางทีเจ้าชายเพนทาเวเร น่าจะเป็นเพียงแค่เครื่องมือของกลุ่มอำนาจฝั่งมเหสีติเยมากกว่า ตัวของเจ้าชายไม่น่าจะคิดการใหญ่ได้เพียงลำพัง ดีไม่ดีอาจจะไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำแต่ทุกอย่างเป็นเพียงแค่สมมติฐาน เราก็ควรจะยึดถือที่การกระทำและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อมาน่าจะดีที่สุดครับ และนี่ก็คือหนึ่งในหลักฐานการเมืองการปกครองโบราณของคนอียิปต์ไม่มีหรอกครับมนุษย์ต่างดาวโบราณนี่มันเป็นเรื่องของหลักการปกครองโบราณทั่วไปการก่อกบฏที่ไหนก็ต้องมีเรื่องแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีเทพเจ้าจากต่างดาวที่ไหนมาสั่งมาสอนให้ฟาโรห์ทำและมิติที่6นำเรื่องนี้มาเล่าเพราะอยากให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมว่านอกจากเรื่องที่เราเคยดูตามรายการสารคดีหวือหวามันก็ยังมีเรื่องที่ไม่อยู่ในสารคดีแบบนี้อีกเยอะแยะอย่างเอกสารคดีกบฏฮาเร็มคดีนี้มันถูกตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์ตลอดมาแต่รายละเอียดกลับไม่ค่อยมีใครพูดถึง และมิติที่6ก็ไม่ได้มุ่งหวังอยากจะทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์หรือการเปรียบเทียบอะไรกับการเมืองบ้านเราเลยนะครับนี่มันเป็นเรื่องของการศึกษาการรู้เยอะกว่ามันจะทำให้เราไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของพวกที่ไม่รู้จักศึกษาแล้วมาบอกว่ามนุษย์ต่างดาวโบราณเคยมาช่วยพัฒนาอียิปต์แต่ก็ต้องขอยืนยันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ มนุษย์ต่างดาวนั้นมีจริงเพียงแต่พวกเขาเคยเดินทางมาหาเราหรือเปล่า ตรงเนี้ยไม่แน่ใจ หลังจากจบรายการมิติที่6แล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี